เป็นไงบ้างครับโพนี่ครับ
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะป๊าป๊า
ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนั้นด้วยอ่ะทำอะไรมา
ก็นี่น่ะตามหาพี่ป๊อปทั้งสามชั้นเลยค่ะ หายังไงก็ไม่เจอไม่รู้ไปไหน
อ้าวล่าสุดเห็นพี่ป๊อปอยู่ที่ไหนอ่ะ
เห็นพี่ป๊อปเข้าไปหลังบ้านค่ะ
แล้วอยู่หลังบ้านไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะหาดูแล้ว ขึ้นไปหาชั้นสามก็ไม่เจอ เหมือนได้ยินเสียงอยู่หลังบ้านเลยเฮ้ยแต่ก็ไม่มีป๊าป๊าช่วยหาหน่อยสิ
ว้ายว่าแม่นบักป๊อปลอยออกนอกบ้านติน้อบัดนี้ป๊อปเอ้ย เสียไปไสน้อบัดนี้เนาะ ปกติก็ต้องนั่งอยู่แถวนี้นะ หึ อยู่ไสวะป๊อป
พ่อ
ป๊อป
พ่อ
หึ หึ
พ่อพ่อ
เอ้า เข้าไปอยู่หยังในหั้น
อย่าปากแห้งข่อยลีพวกนี้อยู่
แม่นเข้าไปได้จั่งใดก็วะ
กระมุดเข้ามาโลดอันตัว
ประตูคือแคบๆหน่อยนั่นโอ้โอ้มันมันอ้าออกได้
แม่อย่าเปิดออก
เขามาหลบหยังในแท้
โอ้ยแต่ปานนั้นมันยังนำหาข่อยพ่ออยู่ปิดไว้เถอะแม่
โอ้ยพอแล้วน้องมันเซาเล่นแล้ว
ไว้เศร้าจังไดมันเป็นคนหาเนาะ
สูเล่นหยังกันเดี๋ยวนี้
ก็เล่นบักลี่นี่ละ ตอนมันไปลบข่อยหามาจนพ่อบัดตอนนี้มันหาบ่พ่อมันสิมาว่าเศร้าเล่นบ่ได้ดิ
เอ้า
มันก็เอาเปรียบข่อยแล้วเนาะปิดประตูไว้แม่
น้องเซาเล่นแล้ว
ปิดประตูไว้ไว้เด้อ
เอาซั่นน่ะ
เออ
ป๊าป๊าเจอพี่ป๊อปหรือยังคะ
เข้าไปเฝ้าไปเฝ้าไป
อ๋อพี่ป๊อป
ว่าว่าบ่เห็นข่อยไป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 
ไม่เห็นไม่เห็นเลยลูกไม่เห็นเลย พี่ป๊อปไปไหนไม่รู้พอใจไปบัดที่เนี่ย
เว้าแล้วก็ไปเถอะแม่จะมาส่องหน้าเพราะว่ายังอยู่นี่อย่าเปิดประตูก็ยังว่าหุ้ย
อย่าเข้าไปในหลาย
ไปแม่ เฝ้าไป โอ้ย
อ้าวนั่นไงพี่ป๊อปอยู่ที่ตู้เก็บของนั่นเอง
โอ้ ยเห็นกูจนได้ห้าขวบเงยกูเข้าไปรีดลึกแล้วให้ บอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเจ้าบ่รู้เรื่องนี้นี่นี่อย่ามาจับโอ้ยช่างแม่
ต่อไปตาพี่ป๊อปตามหานี่นะ
นั่นเห็นบ่ข่อยบอกแล้วมันบ่ทันเศร้าเรียนเฮ้ย
แหมนี่ถูกอีโพนี่ตั๋วแล้วกู